ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา เรียนรู้เกี่ยวกับการเพิ่มเพื่อนนะคะ สมมุติว่าเราจะเพิ่มเพื่อน ซึ่งเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยเป็นบุคคลที่สามแล้วก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะคะ เราจะทำยังไงก็คือให้กดไปที่บวกนะคะ เพื่อที่จะให้เขาได้เป็นเพื่อนกัน ถึงแม้ว่าจะไม่มีเบอร์โทรหรือว่า ไอ ดี ไลน์ นะคะ จากนั้นให้ท่านไปที่เพื่อนนะคะ แล้วก็เพื่อนใน ไลน์ ค่ะ และจากนั้นท่านก็กดไปที่ชื่อเพื่อนที่เราเป็นเพื่อนอยู่ที่เขาต้องการจะติดต่อนะคะ ในกรณีนี้ขออนุญาตเป็นชื่อนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ อ่า แล้วจากนั้นเราก็ก็กดชื่อของเขาแล้วก็แชร์ค่ะ และจากนั้นมันก็มันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ พอขึ้นหน้าจอแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ท่านก็สามารถเป็นเพื่อนกันได้ คือบุคคลที่หนึ่งและบุคคลที่สามเป็นเพื่อนกันได้ ซึ่งผ่านจากบุคคลที่สองค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ